นั่นมันจระเข้
โตเราก็ถึงแล้ว
ได้ จิงโจ้ยังไม่ดูเลย เสือโคร่งเสือโคร่งเพิ่งดูไปเมื่อกี้
เฮ้ยป๊าป๊าไปไหนอะอ๋อไปทำเรียนไหม
ไม่มีใครพูดเลย
ตอนนี้นะครับพี่น้อง เราอยู่กันที่ป่าสวรรณา โอ้พระเจ้า แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยจะทิ้งผม ไปแล้วครับ ตอนนี้เรา
ขี่ตามเขาไป
จะไปไหนกันครับ
อ้าว ผมไม่ได้ดูเลย
ยูฮู
ถอดแมสได้เด็กๆ เราอยู่รถส่วนตัวกัน
โอ้พี่ทีมนกฟลามิงโก้
นี่คือ ฟลามิงโก้
เนี่ย
โอ้นี่ไงรถเป็นรูปปั้น เฮ้ย
นกอะไรอ่ะ น่ากลัว
เด็กๆเขา
ทีมยืนแบบพี่ทีมดิเออหันหน้ามาอย่างนี้ดิ
เอามา
คุณชอบได้เหรอ
เอาไว้ตรงนี้ไม่เหลือเมื่ออย่างนี้
ผมไม่เอาไว้
ไม่เอาไว้
นกอะไรอ่ะ
อาณาจักรนกครับอาณาจักรนก
โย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 
นี่ สายทับหน้า
ข้างล่างน่ากลัวมากป๊าป๊า
เอ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวพาเข้านะ
ไม่ต้องยุ่งเลย